ไก่ทองคำ89แปลงสุดท้ายของฤดูกาลนี่ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮาทักทายกันก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้อง เป็นประจำทุกมื้อครับแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสาร ทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับนี่ แปลงสุดท้ายนะครับของไก่ทองคำ89นะครับ ในพื้นที่ของบ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ซึ่งพื้นที่หม่องนี้นะครับพี่น้องป้องปายชาวบ้านมะคาเพิ่นเอิ้นว่าห้องเสียครับ หรือว่าร่องพยัคฆ์วสันวาครับเนาะ โดยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับของบ้านมะคานะครับเพิ่นบอกว่าในพื้นที่หม่องนี้ เป็นทางเสียยางครับเป็นทางยางของเสียเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามีห้อยเสียอยู่นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าห้องเสียนะครับมาเท่าทุกมื้อนี้เนาะ เอาก็เลยเว้าจาให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮามาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของไก่ทองคำแปลงสุดท้ายนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ห่วงอากลากอยู่นี่ครับเบิ่งแน่ครับ เม็ดจับดีปานยังครับระแงทีนะครับนี่เห็นบ่ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้เนาะ อยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับพี่น้องครับนี่ จำนวน2งานครับพี่น้องครับของอ้ายฮักของอ้ายไส้ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ นั่นก็คืออ้ายทุยนะครับซึ่งเพิ่นก็เป็นเกษตรกรอีกผู้หนึ่งนะครับที่มีความสามารถนะครับ ในการปลูกข้าว ทั้งงามนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งที่พ่อพี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่ครับ มีตั้งแต่ต้นข้าวครับพี่น้องครับนี่เนาะ หญ้าบ่มีพ่อเส้นครับพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนให้เนาะ เอาบัดนี้เฮามาเบิ่งห่วงครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับแดงจึงคืงอยู่นี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับมีบางส่วนนะครับของพื้นที่นะครับเจอพายุฤดูร้อนนะครับกายเลยเฮ็ดให้ ต้นเขาล่มครับพี่น้องครับนี่ เกิดเลยได้เห็นห่วงนะครับผาดคันแท่หน้า เห็นชัดเจนนะครับสำหรับห่วงตอนนี้เนาะ ปาดนี่ครับก็เลยให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เห็นกันนะครับสำหรับตอนนี้เนาะ เมืองนะครับพ่อพี่น้องครับนี่เป็นก้อนดีปานยังนี่ครับนี่เนาะ ผาดมานี่ครับนี่ครับนี่ล่มลงไปเนาะ หลังจากนั้นนี่ครับห่วงกับพาดลงมาขั้นแท่หน้าครับนี่ บุ้ยนี่เบิ้งครับพี่น้องครับนี่เนาะนี่เนาะ นี่เนาะครับนี่เนาะ ปาดนี่ครับ นะครับ นี่ครับผม นี่ หนาตึกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าอายุตอนนี้ก็ได้ประมาณ100 มื้อแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับมาถ่ายทำเนาะก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเนื่องจากว่าอ้ายไส้เพิ่นมีภารกิจเนาะ เพิ่นก็เลยให้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับได้มาถ่ายให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ ซึ่งผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็ได้เว้าจากับอ้ายทุยนะครับกับเอื้อยแต่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สำหรับผลผลิตนะครับอยู่ในพื้นที่2งานอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะอยู่ห้องเสียหม่องนี้นะครับ ผมก็สิได้เก็บผลผลิตต่างๆนะครับ ในแปลงนี้เนาะเพื่อสิเอาไปเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับในการปลูกในฤดูกาลต่อไปนะครับเนาะซึ่งพ่อพี่น้องป้องปายนะครับทั่วประเทศนะครับตอนนี้มีความต้องการเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก ไก่ทองคำ89ครับพี่น้องครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ครับให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับห่วงของไก่ทองคำ89นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่ลมพาดมานะครับใส่คันแท่หน้าอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ โอ้ยนี่ครับเบิ่งเนี่ยเป็นตาสอนให้ครับเนาะ นอกจากต้นเขาห่วงเขาเม็ดเขานะครับของไก่ทองคำ89นะครับงามแล้วเนาะ สำหรับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับที่เพิ่นปลูกยุค ขั้นแท่หน้าอยู่หมองนี้ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยนี่ครับเป็นตาสอนให้เนาะ เบิ้งครับยางไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับนี่เนาะตอนนี้ นี่ครับบักฮุงสายพันธุ์ต่างๆนี่เนาะ ปาดดกอักลากครับเป็นตะตำแซบให้ครับ อันนี้หน่วยยาวเนาะอันนี้หน่วยกลมครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับเนาะและนอกจากนั้นมีต้นกล้วยครับนี่ครับ บุ้ยนี่ครับบางเนี่ยกำลังแตกหนอออกนะครับ สางหลังอยู่ครับพี่น้องครับ และนอกจากนั้นครับปาดนี่บางเนี่ย ประมาณ30ต้นครับพี่น้องครับนี่ อ้อมที่หน้าเพิ่นอยู่นี่เนาะปาดนะครับเป็นตัวสอนให้เนาะ และนอกจากนั้นเถียงเพิ่นบุ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับปุ่นนะทั้งปุ่นเนาะเป็นตัวสอนให้นะครับเนาะ เอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับเนาะสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับอยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี่ครับไก่ทองคำ89นะครับ089ครับ9428684ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับติดต่อทั้ง เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ089 942 8684นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยบังครับพี่น้องครับนี่ห่วงอากลากอยู่นี่ครับผม